เขาบอกว่าไข่มังกรจะเป็นสีชมพูดำอ่ะ เฮ้ย
ชมพูดำ
นั่นปะน่ะนั่นปะน่ะ
ไหน
นั่นน่ะข้างหน้าฉันนั่นน่ะ
ไหน
ไหน
นั่นไข่มังกร
เธออยู่
ที่
เจอ
เจอแล้ว
โม
เลยเหรอ
เหรอ
เนี่ย
เหมือนจะใช่คุณเหมือนจะใช่
อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไข่
ไปเอาไปเอาไป
มันจะ
มังกร
เอาไปเอาไปเอา
ไปหยิบหน่อยหยิบหน่อยถ้าแต่ไม่ได้หมดใครก็หยิบหน่อยหยิบหน่อยหยิบหน่อย
เราว่าใช่เราว่าใช่ใช่
ใช่ว่ะ
หยิบหน่อย สวัสดีทุกคนนะคะแล้ววันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเกม Palworld EP 6 เย้ ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนเราจะไปจับ
วายอุ้ย
เฮ้ยแก้ว
อ้าว
คนผิดโทษทีกำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไปวันนี้ทำอะไรนะ
<laughs> วันนี้นะคะเราจะไปจับนี่กันมังกรไฟ
มังกรไฟหน้าตาเป็นไงวะเธอ
เธอรู้จักนี่ปะล่ะโปเกมอนอะเกราดอสเกราดอส
ก่อนอื่นเลยเธอ
อะไร
ลูกเธอดกจังวะ
ยังไง <laughs>
อะไรวะเนี่ยขบวนรถไฟเหรอ
พอดีว่าพ่อพันธุ์มันดีน่ะมันก็เลยลูกดก
อ๋อไหนพ่อพันธุ์ไหนพ่อพันธุ์
เนี่ย นี่น็อก
อ๋ออีเตอร์นะ
ไม่ใช่นี่ตัวนี้
อ๋อ
<laughs> มังกรไฟนี่เธอมังกรไฟมันจะจับไม่ได้มันต้องไปหาไข่มันจะอยู่แถวลาวา
อือฮึ ลาวาตรงไหนวะ
ใช่ ตรงนั่นทรายล่างมั้งเรายังไม่เปิดแมปกันเลย
เออยังไม่ไปกันเลย
<laughs> โอ้ยหน่อยอ่ะ
เอ้ยเราต้องมีชุดกันร้อนด้วยไหมเนี่ย
เออชุดกันร้อน
ใช่ต้องมีชุดกันร้อน
ไม่งั้นร้อนตายเลย
ค่อนข้างร้อนนะที่นั่น
A few moments later.
พร้อมพร้อม
พร้อมแล้วพวกเราออกเดินทางกันพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
ต้องมาไปบ้านปะบ้าน
บ้านเหมืองเหรอ
ใช่เหมืองตรงเหมือง
บ้านเหมืองมันจะใกล้สุด
โอ้ยหมุนได้ขนาดนั้นนะไอ้พวกเต่า
โรงงานนรกชัดๆเลยมันไม่มีข้าวกินเลยนี่หว่าพวกเนี้ย
เอาเหรอ
ข้าว
ไม่มีข้าว
เออข้าว
หมดเหรอ
กินเหรอ
มันหมดข้าวหมดจริง
เออ
อ้าวเดี๋ยวนะแป๊บนึง
โอ้เราใช้แรงงานสัตว์อย่างแบบทาส
เอามาเติมให้ก่อน
เออ
ข้าวก็ไม่ให้
น้องไม่ได้กินข้าว
โอ้แล้วเด็กคือแบบ
โอ้ยน่าสงสารน่าสงสาร
ฉ่ำไม่ไหว อย่าเดินผ่านนะ
มาถึงนี่ป่วยทุกตัวเลย
อย่าเดินผ่านกองนะเดินไม่ได้เลยนะเนี่ย
นี่แบ่งเบอร์รี่ให้น้อง20อ่ะหนูมากินลูกมีเบอร์รี่ลูก
20
อ่ะกินเนื้อมาเนื้อสดเราเดี๋ยวกินเองเนื้อสด
อ่ะ แบ่งไข่ให้ลูก โอ้ยน่าสงสารเขาใช้แรงงาน
โอ้โหเขาไปกินกันฉ่ำเลยดิวิ่งกัน
เออ
โอ้
ต่อแถวเข้าโรงทาน
ย น่าสงสารอ่ะ ไหนไปตรงไหนเอ่ย
ตามมาตามมา
รู้ไปไหนไม่ได้ไปไหนกูบินไปไหนไม่ได้
ตามมาตามมานี่คือตรงนู้นเหรอ
นี่มันจะเป็นประมาณทิศประมาณนี่ซ้ายล่างหันหน้าตรงก่อน ตรงนี้ตรงนี้ วู้ฮู้
ไหนวะ
ตามม
ไหนคุณต้องบินไป
ไปแล้วเหรอ
า
เกาะต้องบินไปเกาะหนูไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไง
ไหนวะ
เอ้าเบี้ยวขวานิดนึงเบี้ยวขวานิดนึงนี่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 ไง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนผิดทางเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
เรายังหาใครไม่เจอเลย
<laughs> นี่ทางนี้ทางนี้
คนละทางเลยนะเธอเมื่อกี้ที่หันมาน่ะเห็นปะ
เออ
เข็มทิศมันแปรปรวนเมื่อกี้
โอเค ล่อนไปน่าจะไวกว่านะ
ใช่
แต่ถึงหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
มา
ถึงเซ่
ทุกคนใส่ชุดทำความร้อนแล้วใช่ไหมทำความร้อน
ต้องเชื่อมั่น
ใส่แล้ว
กันร้อน
ทำความร้อนเหรอไปแล้วร้อนเลย
ไปแล้ว เรียบร้อย
พร้อมนะ
เฮ้ยร่อนพร้อมกันดีกว่าแจ๊ดเอ้า
อ้าวเตอร์ไปแล้วเอาเตอร์กลับมา
มาแล้ว
ไม่ได้เอานกมาเดี๋ยวผมแต่ว่ามีร่มอยู่
มา
เฮ้ยรอบนี้ฉันจะแบบว่าทีโพสป่ะวะ
ไม่น่านะ
มา 1 2 3โอ้
Let's go
เอ้าใครกางเกงในวะเอาคุณเหรอคุณไม่เอา
อ้าว
ใช่
นกมา
ใช่เราบอกอยู่เมื่อกี้ไม่มีนก
กางเกงในหนึ่ง
เอาเกงในกลางแทน
เฮ้ย
เฮ้ยถึงไหมวะ
เฮ้ย stamina เริ่มแปลกๆแล้ว stamina เริ่มแปลกๆแล้วตอนนี้
โอ้
ชิบหายละ
ลงน้ำทีนี้จบนะพี่นะ
แจ๊ด
อ๋อเดี๋ยว
ชิบหายละ
ฉันว่าเราซ้ายมือก่อนไหมซ้ายมือเนี่ย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายหน่อยเบสซ้ายหน่อยเตอร์
ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้าย
ซ้ายก่อนซ้ายก่อนซ้ายก่อน
ซ้ายซ้ายซ้าย
ชิบหายละ
ไปพีเตอร์ลงน้ำแล้วพีเตอร์
ตา
ไปแล้วโอ้ยเลือดเลือด
บอกแล้ว
ตาลองฉลาม
เลือดเลือด
พี่ผายแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปีนก็ไม่ได้
เรียกนกได้ไหมน่ะ
พีเตอร์เอาตัวขี่เอาตัวขี่เสกมาก่อนพี่
เอา ทำไมเตอร์เจ็บอ่ะทำไมเตอร์เจ็บเตอร์เตอร์
เอาตัวขี่มา แล้ว stamina หมดไง
เอาเตอร์
กด F พี่กด F ใส่ตัวขี่กด F ใส่ตัวขี่
เตอร์
ตัวขี่แล้วต้า
เตอร์
โอ้ทันทัน
มา
โอ้โหโอ้
ทันทันโอเคทัน
โอเคโอเคโอเค
โห
ทัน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 
โอเค
เออ
หมาช่วยชีวิต
เลือดเหลือติ่งเดียว
โอ้ยเกือบแล้ว
หมาช่วยชีวิต
เกือบตาย
ต้องขอบคุณหมาคิว
อ้าวเดี๋ยวหมาของคิวสิไม่ใช่หมาคิวแหม
หมาของคิว
ไปคนนำไป
โอ้ยเริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้ว
อุ้ย เราเห็นแจ๊ดไปดมตูดน้องอีกแล้วอะท่านั่งอะ <laughs> ดมตูด
รวมล่าง
อู
โอ้
ดูรูปปั้นข้างบนนั่นดี้ ทางไหน
ไททันสู้กันนี่ขึ้นลาวาขึ้นลาวา
ไหนวะ
เฮ้อ
เฮ้อฉันโดดได้ทีเดียวค่อยๆนะ
เฮ้อ ที่เดียวเหมือนกัน
โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ย
ไม่ถึงว่ะ
ไม่มีใครเปิดเสาตรงนู้นยังน่ะ
ต้องลงแล้วว่ะ
วินี่ไงแวมเบิร์นแวมเบิร์นสี่สามตัว
ไอ้แวมเบิร์น
โอ๊ยฮะ
แวมเบิร์นสามตัว
ฮะ
เบอร์ 31
ตัวได้ 13ตัว
ปาไม่โดน
เฮ้ยทุก
เอาไงจะจับ
แน
คน
สักตัวไหมแถว่นี้อุ้ยมันหันอุ้ย31เรื่อง31
อ้าว
โอ้ยระวังนะระวังนะระวังนะ
นี่แน่ปล่อยไฟฟ้าแสนโวลต์แหวกแหวก
ว้ายธนูไม่มีลูกมาทำไม
โอ้
โอ้โอ้
ลมเฉือน
เอาปืนไฟยิงไฟเว้ย
จังหวะนี้แหละมา
อู้อู้อู้
อือ
ปืนไฟยิงไฟ
เราจะจับมันหรือว่าเราจะยังไง
จับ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 
นั่นดิ ป้อง
ก็จับดิก็จับดิ
โบะ นี่แน่โอ้ยมันจะตายมันจะตายมันจะตายอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
จับอยู่จับอยู่จับอยู่
โอเคจับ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 
อีก2ตัวกำลังมาอีก2ตัวโป้งโบ๊ะ
โอ้ยไม่ถึงเธอย้อยไปย้อยไปย้อยไป
เอาไม่โดนโบ๊ะ ย้อยย้อยย้อย
ว้าย
โบ๊ะ
พีเตอร์จับนะพีเตอร์จับนะ
โอ้ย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 
จิ้ว
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเออ
โอ้ยไม่โดนเลยโอ้ยเต็มหน้าเลยโอ้ยโอ้
โบ๊ะโบ๊ะ เออโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะปูดปูดปูดอุ้ยตายตายตาย
ย ตายเลย
เอาตัวนึง
ตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งอุ้ยจะตายจะตายจะตายจับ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 
จับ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 เลยเธอจับเลยจับเลย
ลมเฉือนลมเฉือน
จับเลยจับเลย
จับเลยจับเลยจับเลย น้องเธอจะตายน้องเธอจะตายแจ๊ด
อ้าวเข้ามาโอ้ยตายพอดีเลยโอ้ยเรากูตายแล้ว
เจ็บน้องเจ็บน้อง เจ็บน้องไป
เอาไว้มันไม่ได้สักทีว่ะ
จับเลย
เฮ้ยใครระเบิดใครระเบิดใครระเบิดไอ้ใครระเบิดระวัง
เออระเบิดระเบิดระเบิด เกือบเกือบเกือบเอ้ยจับได้เหรอ
ได้ปะ
เฮ้ยได้ว่ะทีเดียวว่ะเอาเรื่อง
เอาได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนไปเปิดเสาข้างล่างก่อนไหมเผื่อตายจะได้มา
หาน็อกตายเลยอะ
ได้
ใกล้ๆตรงนี้
ไปไปไปข้าง
ไม่มี
อุ้ยได้
ล่างข้างล่าง
stat อะไรเลย
อะไรอ่ะ skill สีทองเลยอ่ะเตอร์เป็นเหมือน skill ธาตุเลยว่ะไม้อะไรก็ไม่รู้
อ๋อ
ขุดดินเบ้าให้เธอ
อ๋อ
ไม่ใช่
ขุดดิน
ขุดดินแน่เลย
ขุดเมืองเหรอ
ขุดเหมืองเฮ้ย นกมันขุดได้เหรอตัวนี้
ไม่ หมายถึงว่านะให้เธอขุดเหมืองไวขึ้น ใช้แรงงานกลับ
skill แรงงาน
นี่เปิดละ
skill มันอะใช้เราแต่ไม่เราใช้มัน
อ้าวเหรอไหนต้องไปเช็คว่ะมัน
ใช่เราต้องขุด
เมื่อกี้
ขี่นกด้วยว่ะทุกคนขี่ด้วย
นี่ทิ้งไอ้น็อกเลยอะแล้วก็เก็บไอ้นี่แทนให้มาขี่
เฮ้ยทุกคนมีไอ้เต่าไฟ
อ๋อเหรอ
อุ้ย เอาไฟ
ไหนอะอุ๊ยมีคนด้วยคนไฟบินหรือเปล่าวะน่ะอะไรวะน่ะ
ฮะ
ฮะ เฮ้ยคนจริงด้วยคนมันถือปืนไฟ
เฮ้ย เฮ้ยเผามันเบิร์น
ผิดตัว
ลมเฉือน
ไหววะเนี่ย
ลมเฉือน
ยา
โอ้ยปืนไฟปืนไฟโอ้ย
อุ้ยแรงอุ้ยอุ้ย
ทะลอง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 
อุ้ยอุ้ยขอโทษ
อุ้ยคิวจะตายคิวจะตาย
บอลเกียงกี้
เดินไม่ได้เดินไม่ได้เดินไม่ได้อู้หูอู้หูเกือบตายอู้หู
อุ้ยเต่าไฟ
อุ้ยไฟไหม้ช่วยด้วย
พายุทราย
โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้เลือด
ร้อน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 
ระเบิดพลังอ้า
อุ้ย
ว
โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
าย ว
ดูเขาวะดูเขา
อุ้ยอุ้ย
ายวาย
วะ
อะไรแผ่นดินไหวอ่ะ
skill แรงมาก
ตายได้เลยนะ
อีเต่า skill แรงมาก
แรงอ่ะไม่ไหว
โหดเกิน
ไปแม่ขี่หน่อยลูก
บอลเกงกี
น่าจับไปนี่นะเนี่ย
ปิดไฟ ปุ้ง
อุ้ยดวงเลย
แม่งไฟเจอไฟ
อยู่ใต้
นกตายเลยนกกูตายเลย
ไฟเจอไฟอ่ะมันแพ้อ่ะ
โหดเกิน
เออ
ระวังระวังระวัง
เออมันมองหน้าเรา
วาย
โอ้ยนกตาย
มองหน้าแล้วนะ
นี่แน่
อ่ะ
โอ้
ตีแน
เอ่อแหละ
อู้อุ้ยจะตายจะตายจับจับ
อุ้ย
โอ้
จับจับ
จับ
อ๋อ
จับจับ
จับ
ได้ป่ะจับได้ป่ะ
อ๋อโอ้ได้ป่ะเออ
จับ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 
ต้องใช้บัตรเหลืองต้องใช้บัตรเหลือง
โอเคโอเคโอเค
นกตายเลยอ่ะ
จับอีกจับอีกจับอีก
จับหน่อยจับหน่อยจับหน่อย
จับอยู่จับอยู่จับอยู่
เอาไงคุณนกตายนี่ลำบากนะ
รออยู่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 
ต้องกลับไป
เฮ้ยจะ เอาไม่โดน
อ่ะ
จับจับจับ
เอออะ ได้ไหม
ได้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 
เออได้แล้ว
เออ
ไม่ได้
ได้
เอา
เออ
ก็แย่ละ
โอ้เลือดฉันยังไม่รีเลย
โอ้ยสงสัยฉันต้องวับไปเอานกแช่ก่อนน่ะ
ไปบอลเหลืองมันก็ยากนะเนี่ย
เออวับกลับไปเอาน้องก่อนไหมเธอ
โอ้
ได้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 
ได้แล้วเย
เอ้อโอ้ยจะบ้าตายแล้วโอ้โหเลือด
มรกตใหม่
รับก่อนก็ได้
บ้านเรา
ดูเลือดสิเออเออ
นกตายเฉยเลยมัน burn แบบแรงมากเหมือนไม่โดนแต่ก็โดน
A few moments later.
มาแล้ว ฉันจะไม่ยุ่งกับไอ้พวกมังกรไฟและไอ้เต่าไฟด้วยแม่งน่ากลัว
เราเจอขนาดเราเจอแค่เต่าตัวเดียวนะเธอเมื่อกี้
ถูกชิบหายเลย
แล้วคนก็มีนกไฟกันหมด
เราขี่โอ้โหเราขี่นกไฟกันหมดเลยอะ
ใช่เรามาที่เนี่ยเขาตีม
เอออุ๊ยอะไรอ่ะไอวิกเซนอ่ะ
แม่มดแม่มด
ใช่
นี่ไงวิกเซนนี่ไงตัวคับเร็ว
น่าจับมากเลยอ่ะ
เอาเดียวดิ
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
เอาดิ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 
มันคับเร็วมัน
ได้จะไป
จับแม่งก็ดีนี่อีดอกทอง
คับเร็ว
อุ้ย
แค่อะไรวะ
แรงแรง
ใจเย็นใจเย็น
แค่อะไรวะ
แล้วแรงแล้ว
ใจเย็นแรง
แค่อะไรวะ
แรงแล้ว
แรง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 รอจับรอจับรอ
อุ้ย
อ้าว
แหว
เอา
จับอยู่เอ้า
อ้าวนก
เอ้านึกว่า
ลูกบอลไฟคู
คิว
จับไง
นกคิวผิดนกคิวผิดนก
มันแรง
ไม่
คิวแรง
เห็นเลยว่า
ไม่ใช่
นกคิวที่ให้เรามา
มาจากปาก jz Oracle
หลักฐานคาตา
นกฉันชื่อดาคาริสนะ
นี่ตรงนี้มีตัวหนึ่ง ตรงนี้มีตัวหนึ่ง
ดาคาริสไม่ได้ฆ่า
นกคิวที่ให้ฉันมาไงพูดไม่จบ
มีตัว
อ้าวโอเค เฮ้ยอีกตัวหนึ่งข้างหน้าอีกตัวหนึ่งข้างหน้า
เอาเลยเอาเลย
โอ้ปีศาจ
แน่นี่แน่
แรงนะระวังระวังระวัง
โอ้ไฟกูช้าเกิน
อ้าวกดผิด กดผิดกดผิดกดผิด
ไฟยิงไฟมันแอบหลังต้นไม้
ส แปมสแปมสแปมอุ้ยมันไล่เวทมัน
นี่
เออ
ไล่เวทระวัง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 
วางลอง
โอ้แรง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 
ระวังตายนะระวังตาย
จับยังจับยังจับยังอ้าวปาบอลทิ้ง
กำลังมากำลังมากำลังมา
พ่นอยู่พ่นอยู่พ่นอยู่พ่นพิษอยู่พ่น
อู้อยู่เชีย
มา
จับเลยคิวจับเลยคิวจับเลย
ก่อนแตก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอย่าเอากดผิด
อ้าว
พ่นพิษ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 
กดผิด เอาไม่ได้ยังจับไม่ได้เอาได้แล้วได้แล้วนี่แน่
เข้ามาอีน็อก
เฮ้ยสวย
เออ
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอายังไม่ได้อีกเหรอ
เอาอีกสัก damage หนึ่ง
ได้เถอะกลับละขี้เกียจแล้ว
เอ
เฮ้ยได้ว่ะได้ได้ได้เออเฮ้ยจับง่ายอยู่
อ
เออ
นะ
ง่ายง่ายง่าย
โอเคไป
ไปต่อเดินทางต่อ
อ้าว แต่ skill ทุเรศชิบหายเลย
เธอคุณนะไอตัวนี้
ฮะ
ดูนี่ดิ
ตัวไหนอะ
จะหน่อย
อ่ะ
เนี่ย
เออคุณนะ คุณมากเลยนะ
ยอมตีเหรอ
เธอจะมาย้อมสีอย่างนี้ก็ได้เหรอเกมมันวิ่งหนีทำไม
ยอมตีก่อน
อ้าว ไม่โดน
โอ้ยมันวิ่งเร็ววะเนี่ยมัน
ชาตั้งนานไม่โดน
วิ่งเร็วหูโคตร
วิ่งเร็ววะเนี่ยตัวนี้มัน
เอามันเร็วจังวะ
เร็วเลย
วิ่งเร็ววะ
วิ่งเร็วมาก
หยุดดิ
มันจุกจัดเลยมันจุกจัดเลยอะ
จุกหยุดเดี๋ยวนี้
กระตุนพองเอา
หยุด หยุด
หยุด
ไม่โดน
หยุด
จะหยุดไม่หยุดจะหยุดไม่หยุด
อันนี้เขาชาร์จนานจังวะ
จะหยุดไม่หยุดเอาไป โอ้ยมันปีนขึ้นเขาแล้วอะ
ปลาดักปลาดักปลาดัก อ้าวไม่โดน
ปีน่ะ
โอ้ไม่โดน
แกเอาไม่โดนเฮ้ยมันจุกจัดเลยตัวนี้
ไม่โดนสักนัดมันจุกเก่งมาก
มันจุกจัด
ลูก
ลมหายใจพอง
เรามาโต้ไปเอาลูก
โอ
เฮ้ยมันจุกจังวะเฮ้
เดี๋ยวมัน
้
ย
ยไม่ถึงไม่ถึง
เรามาโต้ไปเอามันไปลูก
เออโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
โอเค
ตีมันลูก เอาเรามาโต้ไม่ตีตีสิลูก
เอา
เอายังอีกยืนมองหน้าอีก
โอ้ยแหวะแดะ
อุ้ยแรงไหมแรงไหม
กูสั่งให้ตีแล้วนะ สั่งให้ตีมันไม่ตีอ่ะ
โดนไหมเนี่ยไม่โดนอีกไฟกูเอาโดนโดนโดนว้าย
ว้ายแรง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 ไม่จับเหรอ
ปลาปลาปลาไม่รู้ไม่รู้ใครจะจับไหม
จับไหมจับไหม
เออ
โอเค
จับก่อนจับก่อน
นี่ อันนี้บอลโง่ๆอ่ะ
เอาโง่อีกโง่อีกโง่อีก
บอลโง่ๆมีเพียบ
1% 1%เท่านั้น
แต่มันก็เป็นตัวโง่ๆนะ
นี่เนี่ยตัวโง่ๆก็เอาบอลโง่ๆจับ
แต่มันน่ารักนะ
โอ้ย
อ้าวเฮ้ย
เอาได้ได้เลย
เออ
เฮ้ย เฮ้ย 1% แต่ได้ว่ะเอาเรื่อง
เอาอะ
เฮ้ย
ตรงนี้มีไข่ไข่อะไรอะไข่ธรรมดาโอเคไข่
ไปต่อ
โอ้นึกว่าไข่มังกร
ไฟธรรมดา
ข้างบนมีอะไร
เก็บไปก่อน
เออช่วงเนี้ยไข่ไฟจะเยอะมากนะเจอแต่ไข่ไฟบอกเลย
แต่เราจะต้องตามหาไข่มังกรกัน
เนี่ย
โอ้นั่น
เธอต้องบิน
ว่าใคร
ไงไข่ข้างหน้าเพียบเลย
ทุกคนต้องบินขึ้นมาบินขึ้นมาข้างบนจะเจอกับ
ไข่แฝด
ทางแพงไททันเราต้องข้ามไปเป็นโซนลาวา
เธอเดี๋ยวก่อนตรงนี้ไข่ไฟเพียบเลยขอไปเก็บแป๊บนึง
ได้ เดี๋ยวเธอจะเจออีกประมาณล้านฟองถ้าบินเข้าไปข้างใน
<laughs>
เยอะเกินเฮ้ยจะบอกว่าไข่
ก็ไม่แตกต่างเท่าไหร่
ไฟที่เนี่ยมันมีโอกาสได้พวกแบบว่าไอ้มันจะได้มันในแบบในแบบลาวาใช่ป่ะซึ่งแบบลาวาสวยมากแบบว่าม้าไฟอะไรพวกเนี้ยเท่มาก เนี่ย
โอ้เพียบเลยอะไข่อะ
ไข่เต็มเลยไข่ใหญ่
แล้วไอ้ต้นไม้นั่นเราไปได้ไหมหรือว่ามัน .png เฉย
ต้นไม้ไหนอะ
มัน .png
ๆข้างหน้านั่นไง
PNG
น่าจะได้นะพี่
แล้วไอลาวานี่เราลงไปได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ตายนะ
ลองดิเตอร์ลองโดดลงไปดูสิ
เออ
ใช่เหรอ
โอ้ยฉันเจอกิเลนด้วย
ทำไมมอนมันอยู่ได้อ่ะ
อุ้ยหมาไฟไพลินชอบกินกล้วยเธอ หมาชื่อไพลิน
<laughs> ไพลิน <laughs> เฮ้ยมัน alert แล้วเธอ
อ้าว ไพลินชอบกินกล้วย
ถุยน้ำลายใส่ถุย
เอออ้วย
มันยิงคุณมันยิงคุณ
ถุย
พ่นไฟแม่งเลย
ขอจับได้มุ้ย
ได้เอาเลยเธอไพลินชอบกินกล้วย
ถุยโอ้ยมันถุยคืนว่ายเจ็บ
ไอ้
อย่าหยุดหยุดหยุด
อุ้ย
บอดี้เตอร์
หยุดเอา
ค่ะเมื่อกี้
เตอร์ทำไรอ่ะ
มันอ้วกออกไปแล้วอ่ะ
คุณอ้วก
มันคืนไม่ทันอ่ะมันคืนไม่ทัน
นี่ไพลินตรงนี้พี่คิวแต่มันอยู่ในลาวา
โอ้ยไม่ไหวมันอยู่ในลาวาไม่อยากยุ่ง
เฮ้ยลาวาเดินได้จริงๆเดินมาแล้วตะกี้
อุ้ย อุ้ยตอนนั้นมีรูปปั้นมังกรกำลังปั้นเด้าเลยข้างหน้าน่ะ
จริงอ่ะ
โอ้ มันเดาเฮ้ยมันมีนี่นะเธอมันมีอะไรนะมันมีเม็ดเขียวด้านหลัง
อุ้ยนกตัวนี้ช้าจังวะ
หมดตรงลาวาเฮ้ยได้อยู่
เขาบอกว่าไข่มังกรจะเป็นสีชมพูดำอ่ะ เฮ้ย
ชมพูดำ
นั่นปะน่ะนั่นปะน่ะ
ไหน
นั่นน่ะข้างหน้าฉันนั่นน่ะ
ไหน
ไหน
นั่นไข่มังกร
เธออยู่ไหน
อี
เจอ
เจอแล้ว
โม
เลยเหรอ
เหรอ
เนี่ย ใช่ปะ
ไหนวะ
ชมพูปะ หรือกูตาฝาด
ไปไม่ได้แม่งเลย
เอ้ยเหมือนจะใช่คุณเหมือนจะใช่
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไข่
ไปเอาไปเอาไป
มันจะใช่ว่ะ
มังกร
เอาไปเอาไปเอา
ไปหยิบหน่อยหยิบหน่อยถ้าไม่ได้หมดใครก็หยิบหน่อยหยิบหน่อยหยิบหน่อย
เราว่าใช่เราว่าใช่ใช่
จะใช่ว่ะ
หยิบหน่อย ไข่มังกรปะ
จะใช่ว่ะ
ใช่ปะ
ใช่เลยใช่เลย
ใช่
เอ้ยไม่หาง่ายไม่หาง่ายจังวะ
เป็นอย่างนี้ได้ยังไง
โอ๊ย
โอเค
ทำไมง่ายจังวะ
ลงได้
จบแล้วเหรอ
โอ้
จบละเรียบร้อยคลิปนี้2 นาที
เอ๊ะหยิบกันหยิบกัน
วายช่วยด้วยอย่าเพิ่ง2
ว้าว
นาทีช่วยด้วย
ทำไมเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
อะไรอะไร
ช่วยด้วยฉันโดนไล่ตามพวกมึงเป็นใครเนี่ย
เกล
เจ๊
เกล
เฮ้ย นี่
อะไรวะ
ไปจัดการมันลูกจัดการมัน
นั่นมันไม่ใช่เพื่อนนะ
โอ๊ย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 หยุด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 อุ้ยไม่อัพเลยไม่อัพเลย
เดี๋ยวไฟ
มันพ่นไฟฉ่ำนะระวังนะ
วาย
เดี๋ยวไฟวิญญาณ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหยุดนะจับมันกลับแคมป์ได้ไหมเนี่ยพวกนี้เนี่ยนี่มึงอุ้ยจับไม่ได้
ลมหายใจพอง
<laughs> อย่าทำมอนฉัน หยุดนะ ตอบอะไรบ้างเนี่ย
ตอนนี้คือแบบงงมากทำไมเจอไข่เร็วขนาดนี้
หรือว่าเราจะ
เออ
มีอีกฟองไหมหายฟองไหม
หาอีกมะเออหาอีกดีกว่า
หาย
งั้นหาอีกหาอีกหาอีก
ไหนก็มาละ
ไป
ไหนก็มาแล้วหาดีกว่าเผื่อเจอ stat ดีๆ
ทำไมไวจังวะ
โอ้
บอกชมพูแล้วเจอเลยอมชมพู
ชมพูขีดดำ
เก็บไปทางคุณ
<laughs>
ไข่มังกรใหญ่มากเลยนะเธอจำอีหมาไฟไว้นะเธอดูตอนกลางคืนนะยังสวย
สองข้างหน้าเราสองตัวเนี่ยอยากได้สักตัวจุง
ไข่ไฟเก็บใหญ่ๆอาจจะ work แต่หาไม่ค่อยเจอเจอแต่ใบเล็ก
แถวนี้มันมีแต่ใบเล็กอะดิ
โอ้วิลาวาเดือดปุ๊บปั๊บเลยน่ากลัว
อุ้ยอัพเวลแป๊บ
มันเดินได้นะจริง
ลองเดินดูดิ
ไปสิเตอร์ก็ไปสิ
ๆเดินแล้ว เดินมาแล้ว
เออ
เดินนานหน่อยสิ
เดินไม่โหลดมันยังทำไม่เสร็จ
หายไปไหนแล้ววะ
โอ้ยไพลินเต็มเลยแถวเนี้ย
เต็มเลยอ่ะ
ไหนอะแจ๊ดอยู่ไหนอะ
เนี่ย
เฮ้ยมันไม่ใช่ไพลินเนี่ยมันคือตัวอะไรเนี่ย
ไอ้ตกเอ้า
ตัวไอ้นี่เอ้ยตัวใหม่ไอ้ที่ตอนเช้าจะเป็นสีส้มอ่ะ
มังกรม่วง
ฉันว่าเซิร์ฟเราแปลกๆแล้วจู่ๆฉันก็ลื่นตก หาแจ๊ดไม่เจออะ
อยู่ตรงนี้เธอจะอยู่ตรงนี้เธอเห็นไฟไหมเธอเห็นไฟไหมเธอเห็นไฟหรือเปล่า
ไม่เจอ
เห็นผมหรือเปล่าเห็นชื่อผมไหมผมอยู่ตรงแก๊ส้
โอ ยตายได้นะโอ้ย
นี่เดี๋ยวช่วยแจ๊ดก่อนก็ได้เดี๋ยวนี่ไง
นี่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่
ไหนว่าอีเตอร์ก็หายทำไมชื่อเพื่อนมันหายไวจังวะ
ไฟสีม่วงแล้ว
นอนสีม่วงๆเหรอ
ทุกคนหาย เธอใช่เธอต้องกด M มา
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
M M M
ใช่แล้วก็หันหัวไปแล้วก็ตามมาเลยหันหัว
M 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 เห็นละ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 
ลูกบอลแห่งฝันลาย
อุ้ยอยากได้
เอาไปเยอะเยอะ
เอา
เฮ้ย
มันอ้อยมันชื่ออะไรไพลินนอยเหรอ
โอ้ย
ไพลินนอยใช่นอย
อ๋อไพ
ไพลินน้อย
ลินน็อกไพลินน็อกไพลินนอย
นอยแล้วแม่
มันน้อยมันวิ่งไปแล้ว
ไพลินนอยเหรอฮะไพลินนอยเหรอ
ไพลินนอย
อีกสักทีสักที
มีหน้าล่ะถึงเป็นไพลินสีม่วงมันน้อยนี่เอง
เอาอีกเอาอีก
เอออีกเอาอีกเอาอีก
เฮ้ยอย่าตายนะอย่า
เออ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 
อย่าใช้ skill แรงๆนะมันจะตายแล้ว
มานี่มานี่นางน้อย
เออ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 
เอามานี่ หยุดหน่อยเลิกน้อยเดี๋ยวนี้
เลิกนอยก่อน
เลิกนอยเลิกนอยอุ้ย
โอ้เชียบ
อุ้ยเจ็บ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 
พีเตอร์เกือบเมื่อกี้ พีเตอร์
หยุด
skill ผิด
ตาหยุด
skill ผิด
โอ้ย เลิกนอยก่อนอีไพลินว้ายนกใครอะ
นะ
เอาไอ้นกใครวะเนี่ยนกใครวะเนี่ย
เผาเหรอ นกใครอะ นกใครอะ
เฮ้ยนกอยู่
นกคนอื่นนกคนอื่นเอ้ยนก
เปล่าวะ
นกป่านก
NPC
ทำไมฉันโดนทำไมฉันโดนอะ
ป่า
นกป่า
เ
ตีนกตีนก
เธอต้องใช้ที่ต้องใช้อีกสักป้าบหนึ่งมะ
ฮ้ยได้อ่ะ
อีกป้าบหนึ่ง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
สแปมสแปม
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เออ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 
เฮ้ย
ไม่ยอมเหรอไม่ยอมเหรอ
เฮ้ย อุ้ยอันสุดท้ายแล้วฉันเหลือแดงฉันเหลือแดงต้องใช้แดงแล้วตอนนี้
ฉันมีเหลืองฉันมีเหลืองอยู่เธอฉันมีเหลืองอยู่ได้แล้ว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 
เฮ้ย ได้
เออ
ได้โอเคตัวเอ
โอเค อุ้ยนกไอ้นี่สวยนะเนี่ยตัวเนี้ย
ไพลินน้อย
กลับไปนอนที่บ้านนะลูก
เอ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นมังกรเหมือนเห็นมังกรม่วงเลยอ่ะ
ฮะไหนอะ
ฮะไหนอะ
นี่ไงเนี่ยเบลฮาวเนี่ยเบลฮาวน้อยเบลฮาวน้อยเนี่ย
เบลน้อย <laughs> ไหนไปจับเปล่า
เบฮาวนอย อ๋อใช่ใช่ไอเบฮาวอ๋อใช่ใช่มันจะมีไพลินกับเบฮาวไอที่มันเหมือนเสือ
เบลฮาวเบลฮาว มาดูตรงนี้นี่
ไหนไหนไหนตรงไหนวะ
อย่างเท่เลย
ไปไหนไปไหน
ตรงนี้คือตรงไหน
เอาไม่เห็นชื่อเหรอไม่เห็นชื่อเหรอ
ตรงไหนวะ
มืดไปหมด
มันไกลแล้วมันจะ
โอ้
ตรงนี้อ๋อเห็นอยู่
มองไม่เห็นชื่อเอ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ลงผ่ามานิดเดียว
เนี่ย
อ๋อนี่
นี่ไงเนี่ยโคตรเท่เลยเนี่ยตัวเนี้ยที่ฉันยิงตอนแรก
เอ้ยสวย อ๋อ
ลองปาบอลฟ้าอัดหลังมันได้ปะ
มันนอนอยู่เหรอ
นี่ไง ไม่ได้นอนแค่แอบจับ
ก็ยิงปิ้ว
อุ้ยมันตกใจแล้วนะ
มาดีเทคแล้ว
อุ้ย
มัน alert
ลมหายใจ
มันตกใจแล้วตกใจแล้ว
แล้วนะ
มังกร ฉันจะเอาไอ้ตัวนี้
วาย
ยิงลูกไฟมาหาผมแล้ว
เอาอีไข่มาก่อนไข่ระเบิดลูก
เผาแม่งเลย
ไปลูกไข่ระเบิดปง
เออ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 
เออเทีย 300 ปง
อุ้ยท่าไข่วะเนี่ยท่าไข่
อู
อุ้ย
วะเท่ว่ะ
พอก่อนพอก่อนพอ้ก่อน
อู้ว้ายโอ้ยไฟค้างไฟค้าง
กลับไปก่อนลูกกลับ
ไฟมันค้างอ่ะ
ไม่ได้เลยเนี่ย
อ้าว
อาจจะได้เลยเหรอ
ได้เลยเหรอทีเดียว
สวย
ใครจับได้อ่ะ
หัวหน้าคนเหมือง
เอ้ย เอาเรื่องอ้าวอีกแล้วเหรอหัวหน้าคนเหมือง
ใช้แรงงานฉันอีกแล้วมันใช้แรงงานฉันทุกตัวเลยอ่ะ
2,000 years later.
มาพักก่อนอีเตอร์แตก
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเออขึ้นมาขึ้นมา นู่นทางนู้นทางนู้นทางนู้นตามมาตามมา
ตรงนี้มันป่องเลยอย่าบอกนะว่าป่องไม่ใช่เหรอ
ป่อง
ข้างบนข้างบนเป็นปล่องใช่
มองแปง
แล้วก็มีเสาด้วย
โอ้จะมี obsidian ไหมคะตอนนี้
อ๋อคนละเกมคนละเกม
<laughs>
มีเหล็กวะเนี่ยเหล็กเผา
แล้วป่องโคตรน่ากลัว
ใช่ แล้วดูไข่เกิดแบบระเนระนาดเลย
เก็บก่อนเอาไป อัพเวลได้
โดดลงปล่องนี่น่าจะตายเลยนะสภาพ
วู้จะต้องโดดลงไปไหนสิเนี่ยระวังเดือดเลย
อีกแล้วเหรอ
อ๋อเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อีกแล้วเหรอ โอ้ยนั่นไงเสาโอ้ยโดด
ทำลาย
เปิดเสาเปิดเสา
ได้เลยเตอร์เสาอยู่นี่
อ๋อโอเค
โอ้เม็ดเขียวอยู่ข้างล่าง
ไม่ร้อนไม่ร้อน
เหรอลองไปเก็บให้ดูหน่อย
โฉบโฉบไปเก็บได้ไม่ร้อน
ไม่ร้อนจริงอ่ะ
กลัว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 
โอ้ยตัวอะไรน่ะกิ้งก่าอะไรน่ะ
อยากลองเหมือนกัน
อ๋อนกอีนกระเบิดระวังนะอีนี่มันระเบิด
ไหน เปิดเสาละฮึบขึ้นมา
โอเคเก็บ
ว้าย อย่าทำอย่างนี้อีนกเวน
อะไร
มันจะ landing ลง
นะกินข้าวแป๊บ
เออไม่ร้อนจริงพีเตอร์ไม่ร้อนจริง
เออมันไม่ร้อน
อย่าเผลอโดดลงนะ
แต่ถ้าโดดลงอ่ะจบเลย
แต่ ถ้าเราล่อนลงไปมันจะถึงไหมนะ
ลองร่อนลงมาเดี๋ยวรอรับ
อู้กล่อง
ไปเราเชื่อ
ช
รอ
มั่นในนก
หมายถึงว่ารอรับศพอะ
เฮ้ย
พี
ถึง
จะ
เตอร์
เนี่ยถึง
เปิดจอ
เฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหนกัน
ไอไหนอะ
เอ้ยเนี่ยดูดันพอดีดันเวลไหลเนี่ย
ใหญ่
ตาตา ตา
ได้
อ้าว
ได้ดีเมอร์รี่พิพพินรู้จักไหม
เออเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบตกลาวาแล้ว
เฮ้ยมันไม่บอกว่าดันเวลไรแต่ว่า มันเป็นบอสไฟอ่ะเรามีตัวน้ำไหม
อยากได้อ่ะ
มีน้ำแข็งมีน้ำแข็งลองไปดูไหมล่ะ
อยากได้อ่ะเตอร์
ไหนอะอยากได้อะไร
คิวร่อนไปดิคิวร่อนไปคิวร่อนไป
นี่ไง
เอามาสิ
ร่อนอยู่ร่อนอยู่ร่อนอยู่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ถึง
เฮ้ยเฮ้ย
กระสุนเพิ่ง
<laughs> เอาเกาะเลยเหรอ
เกือบเกือบ
น่ากลัว
ไหนด้านอะไร
เรากูไปไงเนี่ย
เนี่ยสาวบอสสาวบอส
นาคาริสมานี่สิลูก
เวลเท่าไหร่นะ50เลยเหรอ
มันไม่บอกเวลอ่ะ
มันไม่บอกเวล
มาไปดูกันข้างในกัน
แต่น่าจะโหดอยู่
สักหน่อยไหมล่ะ
มาดิมาดิไหนก็มาละ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
โอ้ยเก็บเดี๋ยวจะเอา
และไข่มังกรเราจะไม่เจออีกเลยเหรอมันต้องมี
มาใครเปิดตี้
เปิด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 
เปิดตีละปะ
กำลังไปรอก่อนรอก่อน
จอย ตอนนี้มีจอย
จอย
คุณเข้ามา
แค่
แค่
สามแล้ว
จอยละ
เดี๋ยวพี่เกียว
รอคิวเดี๋ยวคนสุดท้าย
มาแล้ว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 เมื่อกี้ไปเก็บลูกอีเขียวมามาละจอย
จอยจอย
ได้กด F ค้าง
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยมีอุ้ยเห็นพวก
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยเสียงมาเลยว่ะ
เราด้วยเมื่อกี้
อย่างเท่
ใครอะฮิโซกะเหรอ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยเออเหมือนเลยอ่ะ
เอากลับบ้านได้ไหมไอตัวเนี้ย
เอาร้องเพลง
โอ้โคตรเท่เลย
เอาผู้ชายกลับบ้าน
อารมณ์ดีจัด
อ๋อ อ๋ออ๋อเหมือน
มึงเลิกลีลาดิ
น้องอลาดิน
สายฟ้านะทำท่า
อุ้ย
ว้าย โคตรเท่เลยอ่ะ
เชี่ย
อุ้ยตัวเฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ยเหมือนมากเหมือนมาก
กลับบ้านได้ไหม
เหมือนมากอีตัวนี้เหมือนมาก
ว้า ไม่เหมือนใช่เลย
Excel ว่ะ โอ้ น้อง Excel
ถ้าอะไรไฟฟ้าเหรอ
ไฟฟ้า
เอามันหายไปไหนอะเอาเจอละ
เอาเอานั่นไงนั่นไงไปลูก
นี่ไง
เอาตัวไหนไปสู้ดีไม่ได้เออวิ่งผ่าเราวิ่งผ่ามันวิ่งผ่าเราเลย
อุ้ยวิ่งสี่ขาวิ่งสี่ขา
ไปเลยโรบอโต้ลูกแม่
อุ้ยท่าเชี่ยอะไรวะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยเกือบตายเกือบ
อุ้ยแรงแรงแรง
แรงมากแรงมาก
ตาย
โอ้
โคตรแรงเลย
ตีไม่เข้าเลยพวกเรา โอ้
เลือด 200,000
อุ้ยเลือด 200,000นะเจ๊
โอ้ยกลับไหม
บ้าไปแล้ว
อ้าวว้าว
กลับไหมกลับไหม
กลับยังไงอ่ะ
ไปเลยลูก
กลับไม่ได้ต้องตายอย่างเดียว
เออ ไม่มันก็เราอะตายวันเนี้ย
โอ้ มาเลย
ได้อยู่ได้อยู่เราไหวเราไหว
เออไม่มันก็เราไม่มันก็เรา
ลูกเตะชุนหลี
โอ้โหเลือด
นกเราโหดมาก
หน่อยลูก
ลูกกู
หลบดีๆนะหลบดีๆนะหลบดีๆนะ
จุดอ่อนจุดอ่อนมันอยู่ที่คนขี่เล็งเล็งไม่ยิงที่คนขี่
หล่อวะหล่อวะ
ใช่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 
ใช่เหรอ
โอเค
ใช่
แน่ใจ
แน่แน่แน่มาก
อ๋อ
ไอไฟฟ้าธาตุไอแพ้ธาตุอะไรอ่ะ
เก็บน็อกมา
แพ้ท่าน ไม่รู้ นี่ไงลองยิงที่คนเนี่ยไปดังปักเลยนะ
อ๋อ
หรอ
บาย
ไม่ใช่ยิงตรงไหน
โอ้
โอ
อุ้ย
ยอู้แรงโอ้ย้
อุ้ยแรง
ยอุ้ย solar beam solar beam
โอ้ยก่อแตกก่อ แตก นี่เจอ Solar Beam
โอ้กูมีปืนนี่หว่า
โอ้มันชาร์จอีกแล้วมันชาร์จอีกแล้วระวังระวัง
มีโพไซดอนด้วย
โอเค
ได้อยู่ได้อยู่แต่เหนื่อยหน่อยได้อยู่แต่เหนื่อยหน่อย
นี่มามึงเจอกูแน่ยิง
อยู่ได้อยู่
เลือดกู
ซอมบี้
save
10%
อีดอก
มาดีนะ save มาดี save มาดี
เองนะบอสอะ
ทุกคนดู ซอมบี้ซอมใจนี่ยิงแม่งเลย อีซอมบี้เนมิซิ
นี่แน
ยิงเขาที่
สเนมิซิส
่
คนเลย
เนมิซิสเนมิซิส
ลบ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 เก็บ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 
ว้ายเก็บโอ้ ยเกือบตาย
ไปลูก
เดี๋ยวเก็บทันเดี๋ยวเก็บทัน ชุนหลีลูกเตะชุนหลี
อุ้ยแรง
ปืนยิงมัน ว้าย
เดี๋ยวนี้นะ
เข้ามา
ระวัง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 คุณล้นคุณระวัง
นี่แน่
ว้ายบินแล้ว
โอ้ทำไม skill มันเท่ยังวะ
โอ้ย solar beam ใครโอเค
Solar Beam เรา Solar Beam เรา เฮ้ยระวัง
มันจะตีใครโอ้
อย่าทำลูกเราเออ
ระวังระวังโอเคหลบทัน
นี่แน่
เก็บก่อนเก็บก่อน ว้าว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 
ยิงซอมบี้เข้ามาน็อก
เออ
อุ้ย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 กอแตกกอแตก
aggressive เลย aggressive เลย
อุ้ยตายเลยตายเลยตายเลย
เอ้าเตอร์ตาย
ใครตายเตอร์เหรอ
ใครตาย
ตรงไหนอะ
ไม่อีนกอีไก่เราตายแล้ว
อ๋อโอเค
อ๋อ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 อุ้ยแรง
ระเบิดสายฟ้า
แรงมาก
ระเบิดหน่อย เอาสายฟ้ามาสายฟ้างงมาก เข้ามา ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้วไม่ได้ตีแล้วอ่ะเอาธนูไง
โอ้ย
งั้นต้องเจอนี่ไปเลยใคร
ระวังระวังระวัง
ธนูไฟ
โป๊ะโป้งโป้ง
อืม
ชิตาเมโป้งป๊อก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 
อุ้ยระเบิดใครไปนะ
ของพี่ของพี่ของพี่
โอ้ยระเบิด
ระวัง
เก็บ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  โอเคเก็บทันเก็บทัน
นี่นะมึงนี่
ปืนไฟมันอะไรกันธนูไฟยิงเป็นทันมือด้วย
นี่นะมึง นี่นะมึง
พี่น้องบอสเลือด 200,000
เออไข่หมดไข่หมด
เดี๋ยว
โอ้โหเลือดแม่งลดนิดเดียวเองอะ
เออแต่เลือดมอนเราจะตายแล้วนะ
เราผ่าน เราผ่านไป3 นาทีเราเลือดยังไม่ถึง30%
โอ้โห
ไม่น่ารอดไม่น่ารอด
17 นาทีไม่น่ารอดไม่เป็นไรอย่างนั้นเราก็ไม่ตาย
ไม่น่าวะ
ธนูหมดเลยธนูหมดทุก
หยุด
นึกว่าสู้กับบอส
อย่าง
Dark Souls โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนช็อตโดนช็อต้
โอ ยโดนโดนโดนโอ้ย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 
แล้วทำไมมันเล็งแต่กูวะเนี่ย
ตาย
เอาแล้วลูกกูไปไหนแล้วเนี่ยโอ้
โอ้ยหมากูโอ้เจ็บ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 
แรงมากเมื่อกี้
ยิงบีม
เออเออ เออเออเออ
สู้มันลูกสู้มันลูก
เออเออเออไว้เข้ามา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 
เก็บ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 
โอเคสวย
เล่นเป็นคนเดียวจ้าเล่นคนเดียวจ้าเอาไป
เออ ไปจ้า
เล่นเป็นละเว้ยเล่นเป็นละเว้ยโอ้ยลบลบลบ
ว้าย ว้ายกิเลนใครโดนอ่ะ
เล่นเรากินเล่นเรา
ว้าวมันวิ่งมาหาเรามันวิ่งมาหาเรามันวิ่งมาหา
แล้วสัตว์
ว้าย
เรา
จัดการมัน
ยิงให้โดนสิลูกยิงให้โดน
ขย้ำหัวมันลูกแม่
พักเลือดก่อนพักเลือดก่อน
เออขย้ำหัวมันเออ
อันนั้นท่าใครวะน่ะแดงๆอ่ะ
เออ น่าจะท่าฉันมาตมแปลกๆว้าย
เฮ้ยมันวิ่งมาหาเราอย่างเดียวเลยอะ
อ้าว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 มีคนมีเหลือง
ตัวแทงตัวแทง
เก็บเก็บเก็บอ๋ออันนั้นท้าพีเตอร์นี่หว่า
อ้อยเก็บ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 ออกมาต่อ จัดการมันลูกแม่
เล่นมัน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 
ขย้ำหัวมันขย้ำหัวมัน
เออ
เออตก
วูลูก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 เก็บนกแป๊บเก็บนกแป๊บโอ้
โอ้ โอ้โอ้เว้ยบายบายตัวไหนมาวะงงหมดแล้ว
ไปลูก เอา
เออเออเออ
ม้าชนมันลูก
เลือดมันนิดเลือดลดไปนิดเดียวเอง
โอ้โห
โอ้ย
ไปท่าไข่ไปนะท่าไข่ไปนะ
โอ้โหได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะ
ได้อยู่
ใส่ฟ้าใส่
เฮ้ยหยุด
แต่ว่า
ฟ้า
หยุดหยุด
ใส่ฟ้าแพ้
5นาที
ไป
ธาตุดินใครมีธาตุดินปะ
เลือดลดไปแค่70,000
ใครมีธาตุดินปะธาตุดินอะ
เวลาจะหมดแล้วนะ
นี่มีเอาดิวิอยู่ท่าดินอยู่
ไอ้แพ้ธาตุดินเหรอ
โอเค
เหลือ5 นาที
ว้ายมาใส่ใครวะน่ะ
มันปลาใส่เรามันเน้นเราอะงงเหมือนกัน
เออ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 เอาค้างเลย
เออดีมากลูก
รถเอ้ยเก็บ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 
จังหวะนี้แหละ ไอ้ไข่ระเบิดไหม
ไฟมันไล
เวลาจะหมดแล้ววะเนี่ย่
ใกล้แล้ว
กัน ว้ายกูตายได้เลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายแล้วตายแล้ว
ปัง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เก็บเก็บเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน
ไม่น่าบินเลยค่ะเป้านิ่ง โอ้ระเบิดมัน
มันเลงใครอยู่วะเนี่ยมันเลงใครอยู่วะเนี่ย
เออมันเล่นใครอ่ะ
โอ้ยมันเลงเรา
โอ้ย ตายนะไปแล้ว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 
โอเคโอเคชุบได้แล้วเนาะ
คุณระวังคุณระวัง
โอ้ย
ฟ้า
ฟิวขึ้นฟ้า
โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 
ฟิวขึ้นฟ้าเลย
เจ็บโอ้ยโดนโดน
มาเร็วมาเร็วมาเร็วขึ้นมาเราจะฟักแล้วนะเติมมายัง
มาแล้วกำลัง
อ่ะไปด้วยไปด้วยไปด้วยมากำลังมากำลังมา ใครทำขนมปังทิ้งไว้
เรา ค้างคืนแล้วน่าจะกินไม่ได้แล้ว
เออ ยู
เจปัง
เติมเก็บของมายัง
แล้ว
ข้างบนข้างบนข้างบน
อะไร
เรามาดูกันว่าได้ตัวอะไรนะไอ้ได้แต่อะไรตัดอะไรตุ๊ดอะไร
จัดอะไรจัดอะไร
แนทไหน
ข้างบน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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ทาดาหุย
อะไร
อะไรอ่ะ
ได้ว่องไว
เฮ้ยดี
ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
มันขี่ได้ใช่ไหม
นี่กิราดอสอุ้
อุ
้
ยปลาไหล
ยเหมือนตะขาบเลย
โอ้
ไอ้ปลาไหลนี่นะ
ตะขาบยักษ์
ทำไมมันได้แต่ตัวนี้เนี่ย
คาเนกิคุง
ฉันว่าเอาไอ้แกนดอนเนี่ยเก็บก่อนดีกว่าเพราะว่ามันพ่นไฟตั้ง4เนี่ย เพราะฉันเนี่ยไปเผาไฟซะแล้วอ่านของแกเวล40กว่าใครจะไปคราฟบ้าเหรอ
ช่วยหน่อยช้ามากเลยจะ
อุ้ยเผาไฟเผาช่ำเผาช่ำเอาเผาอะไรวะ
ทำท่าสักที
อีเก้งเนี่ยอีเก้งไฟเอาไปเก็บดิกากแล้วเอามังกรไปเผาแทน อุ้ยเผาแล้วมันเผาบ้านหรือเผาไฟวะน่ะ
Thank you
ดีมากรู้ไหมอุ้ยเร็วขึ้นเยอะเลยอะเหล็กคือแบบช่ำๆอะ ดูดิ
เอ้า
ดีใจน่ารัก
อันนี้ไม่ใช่โต๊ะส้วมเหรอทำไมซ่อมไม่ได้ น้องปีนเพดานบ้านแล้วเธอ
โอ้ น้องอยู่บนหลังคาแล้วน้องเหมือนตะขาบเลยดูไกลๆอะ
เหมือนไง <chuckles>
เริ่มขยงแล้ว
ถึงได้เรียกคานิกิคุงไงเหมือนชิบหายเลย
โอ้เหมือนตะขาบเลยอะ
ตายตายกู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 ตาย
อ้าว กูปาไปไหนนะอ้าว ลูกกูอุ้ยไม่เหมือนตะขาบเลยอะดูดิโอ้ยขนลุกเธอมาดูดิ
<laughs>
ดูมันนอนดิ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาแล้วนะคะทุกคนถ้าใครอยากได้มังกรกิราดอสคุณยายวรนาถก็อย่าลืมไปหาไข่มังกรกันนะบอกเลยว่าเผาเหล็กได้ฉ่ำมากแล้ววันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลานะครับทุกคนเจอกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ว้าวว้า
ลูกบอลแห่งฝันร้าย
ว้า
<chuckles>